สำหรับตัวคลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะฮะมาหาเงินฟรีในของ Truemoney Wallet กันนะฮะ เนื่องจากว่าในของ Truemoney Wallet มีกิจกรรมมาให้เราเล่นนะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับในของ Truemoney Wallet นี้นะครับ เขามีกิจกรรมมาให้เราเล่นนะครับทำการหาเงินฟรีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบกิจกรรมนี้ก็มาทำด้วยกันได้นะครับ เขามีจำนวนเวลาจำกัดอยู่นะฮะ ให้เรามาทำกันก่อนเลยนะครับเนาะ โอเค ถ้าเราเข้ามาในของตัว Truemoney Wallet นี้แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ ให้หาหาให้เจอประมาณนี้นะครับ ให้เจอเกมเติมประมาณนี้เนาะ พอเราหาแล้วให้เรามาตรงนี้ มาตรงที่ร้านค้าออนไลน์เห็นปะนี่มันจะเห็นตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ก็ให้เรากดเลื่อนไปให้สุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็จะเจอคำว่าซื้อแจ็คเก็ตเกมเมอร์นะครับ ก็ให้ทุกคนทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูว่าผมมีเงินอยู่ประมาณกี่บาทนะครับ เดี๋ยวถ้าทำแล้วมันได้จริงไม่จริงเดี๋ยวไม่รู้กันนะครับ ก็คือตอนนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ จุดสิบเจ็ด สตางค์นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะ กดไปที่ซื้อแจ็คเก็ตเกมเมอร์กันนะฮะ โอเคนะ ผมมีเงินอยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ นี่พอกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับก็หน้าพวกนี้มันจะเป็นการซื้อสินค้านะครับ อันนี้มันไม่เกี่ยวข้องเนาะ อันนี้คือการซื้อของ เพราะฉะนั้นเราต้องเลื่อนมาตรงที่ข้างล่างนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม มันจะมีคำว่าเรื่องหมู่หมู่เนาะ ก็ให้เราทำการปักก็ได้นะครับ ปักเข้าไปนะครับ แล้วก็พอเราปักมาแล้วใช่ไหมครับ พอเราเลื่อนมาจนถึงหน้าสุดท้ายนี้ก็จะเห็นรูปคนใช่ไหมเออรูปคนผู้หญิงอ่ะ เออ เขาบอกว่าตอบได้เงินนี่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไป นี่ครับ พอทุกคนทำการกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับ อันนี้ทำฟรีนะครับ ทำฟรีๆ แล้วก็มันเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามนะฮะ ก็คือถ้าเราทำแบบสอบถามผ่าน เราก็จะได้สิบบาท อันนี้ถ้าเราทำผ่านเราจะได้สิบบาท เราทำผ่านเราจะได้สิบบาท ทำผ่านเราจะได้สิบบาท ก็รวมแล้วทั้งหมด สามสิบ บาท แต่ถ้าเราทำไม่ผ่านล่ะ เราทำไม่ผ่านเราจะได้หนึ่งบาทนะครับ ก็เป็นค่าเสียเวลาอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเราทำไม่ผ่านเราก็จะได้หนึ่งบาท เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีเสียเลย มีแต่ได้อย่างเดียว แต่ว่าจะได้น้อยหรือว่าจะได้เยอะก็อยู่ที่เราทำแบบสอบถามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะ ผมจะกดอันแรกเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้เขามีจำนวนเวลาจำกัดด้วยนะครับ ว่าไม่รู้ว่าจะให้เราทำ ถึงวันไหนนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำเลยนะครับ โอเคพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีรายละเอียดตามนี้นะครับก็สามารถมาอ่านได้นะครับก่อนที่เราจะไปทำนะฮะเพื่อทำความเข้าใจนะครับ ส่วนแบบสอบถามนี้ที่ผมได้รับมานะครับก็จะอยู่ราวๆสักประมาณสิบหรือสิบห้านาทีเลยนะครับ คือถ้าเราทำผ่านเราจะได้สิบบาทนะครับเราทำไม่ผ่านเราจะได้หนึ่งบาทนี้อ่าตามนี้นะก็ส่วนระยะเวลาที่เขาจะให้เงินเราก็อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเราทำไปก่อนเนาะก็กดไปที่รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับก็กดไปที่รับสิทธิ์เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับปึ๊บ อ่าแป๊บนะฮะ เดี๋ยวมันไม่ไปครับ คือของผมโอเค <laughs> กว่าจะมาได้นะครับก็คือถ้าเรากดแล้วรู้สึกว่าเราต้องรอนะรออยู่นะครับคือผมกดแล้วอ่ะมัน มันไม่โหลดให้อ่ะผมก็เลยต้องออกจากหน้านั้นแล้วก็เข้าใหม่ดูครับ ออกหน้านั้นแล้วก็เข้าใหม่ดูแล้วก็กดใหม่นะครับก็กดหลายครั้งอยู่นะกว่ามันจะเข้ามาได้นะครับ พอเข้ามาได้แล้วเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามเนาะ คือ มันเป็น ลิขสิทธิ์นะฮะผมไม่สามารถเปิดเผยได้ถ้าเราทำไปด้วยอัดคลิปไปด้วยถ้า ทำให้ทุกคนดูนี่ผมคิดว่าในคลิปนี้น่าจะประมาณสามสิบนาทีได้หรือประมาณสี่สิบนาทีได้เลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมขอทำแบบสำรวจกันก่อนละกันถ้าได้เงินไม่ได้เงินเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะยอดเงินของผมก็ยังเหลืออยู่สักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ โอเคก็ถ้าเราจะทำก็ให้เรากดจากข้างล่างนี้เลยนะตรงสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่ผมขีดเอาไว้นะครับเดี๋ยวขอไปทำก่อนนะครับ อ่านะครับก็ตามนี้นะครับผมตอบไม่ผ่านนะครับทุกคนเห็นปะ คือผมตอบ แบบสอบถามไม่ผ่านนะ คือผมจะได้รับเงินเลยนะหนึ่งบาทนะครับเขาบอกว่าเนื่องจากว่าไม่ผ่านการคัดเลือกจากการทำแบบสำรวจแบบสอบถามคุณจะได้รับหนึ่งบาทภายในเจ็ดวันนี่ทุกคนเห็นไหมมันขึ้นมาแล้วหนึ่งบาทเห็นปะ เขาบอกว่าภายในเจ็ดวันนะแต่ว่า ก็เข้าทันทีแล้วนะแต่ถ้าของใครที่ไม่เข้าก็ต้องรอเจ็ดวันนะฮะโอเคก็กดไปที่เสร็จสิ้นนะฮะก็ถือว่าเออ ถึงแม้จะไม่ผ่านยังไงก็ได้เงินนะฮะ ก็ดีนะอ่าได้เงินมาแล้วนะฮะเดี๋ยว อ่าให้ทุกคนดูกันก่อนนะครับนี่จำนวนเงินของผม เป็นในของ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทแล้วใช่ไหมนี่เลยนะครับสรุปว่าใจจริงนะครับใจจริงได้ได้เงินจริงนะฮะอ่ะใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำด้วยกันได้นะผมยังไม่ได้ทำสองอันเนาะผมทำไปแล้วหนึ่งอันแต่ว่าการกดเข้าไปอ่ะเออในของตัวหน้าในการทำแบบสอบถาม มันอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยครับผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการคนเข้าไปเยอะนะฮะมันก็เลย พอเรากดไปแล้วเราต้องรอสักครู่หรือว่าต้องรอให้มันโหลดก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอกดรับเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราไปทำอันต่อไป นี่ครับ ผมทำไม่ผ่านแล้ว <laughs> ค่อนข้างยากนะ เออ ผมทำไม่ผ่านอะแต่ไม่เป็นไรก็ได้รับเงินมาแล้วอีกหนึ่งบาทนะฮะ เออ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังได้นะ ถ้าทำผ่านนี่ โอ้โห ได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันทำค่อนข้างยากนะฮะ เห็นไหม เงินขึ้นมาแล้วนะฮะ ขึ้นมาอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ง่ายจริงๆครับนะ ทำให้ผ่านก็ได้อะ เออ ส่วนอันที่เราทำแล้วเราสามารถทำซ้ำได้ไหม ผมคิดว่ามันน่าจะทำไม่ได้แล้วนะ ผมคิดว่าอันไหนที่เราทำไปแล้วเราจะไม่สามารถทำซ้ำได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทำซ้ำดูนะ อันแรกนะฮะ อันแรกลองกดเข้าไปนะฮะ ไหนลองกดรับสิทธิ์สิ ยังได้อยู่ไหมไม่ได้แล้วครับ คือหนึ่งคนสามารถทำได้แค่สามครั้งนะ เนื่องจากว่ามันมีให้เราทำแค่สามครั้งเท่านั้น แต่ว่าอันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือคนที่อายุต่ำกว่า สี่สิบเอ็ด ปีมันจะทำได้หรือเปล่านะ อันนี้เขากำหนดให้สำหรับคนที่มีอายุ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ปีเท่านั้นที่จะสามารถทำแบบสอบถามอันนี้ได้ เขามีเขียนไว้อยู่นะครับ เขาบอกว่าผู้ที่มีอายุ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ปีรับฟรี สิบ บาทแค่เพียงตอบแบบสอบถามและผ่านการคัดเลือก อันนี้นะครับ อ่านะครับ ก็ทำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามอันที่สามนะฮะ ที่ผมได้ทำไปก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็ได้รับเงินมาแล้ว โอ้ยยัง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 ไม่ได้รับนะฮะ ยังไม่ได้รับเงินนะฮะ อ่ะ เงินเข้าแล้วนะครับ ตรงนี้เลย ได้รับเงินมาแล้วหนึ่งบาท ก็ถือว่าทำไปสามแบบสอบสอบถามอ่ะ เออ ไม่ผ่านเลยสักอันนะ แต่ว่าก็ยังได้รับเงินก็ถือว่าดีนะครับ ดีนะฮะ <laughs> ไม่ได้รับเงินเลย อย่างน้อยมันก็ยังได้ แต่ถ้า อือหือ แต่ถ้ามันไม่ได้อะไรก็ถือว่า โอ้โห ไม่น่าทำ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังได้นะ ก็คือมันทำได้ทั้งหมด แบบสอบถามทั้งหมดสามอันเลยนะครับ มันทำได้ทั้งหมดสามอันเลยนะ อันนี้เขาบอกว่าต้องมีอายุประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ปี อันนี้นะครับ ก็คือทำได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันจะทำการดาวน์โหลดอะไรประมาณนี้ค่อนข้างช้านะครับ ผมก็ต้องรอนะ ผมรอนานอยู่ แต่ว่าอันนี้ตอนที่เขาบอกว่าคุณอายุเท่าไหร่ อันนี้ผมแนะนำให้เราตอบอายุให้มากกว่า สี่สิบเอ็ด ปี ให้น้อยกว่า หกสิบ ปีนะครับ มันถึงจะผ่านนะ แต่ว่าอันที่เหลือก็คือถ้าเราตอบยังไงก็ลองตอบเอาดูนะครับ ก็คือว่ามันตอบได้ทั้งหมดสามอันเลยนะครับ ก็เราๆประมาณนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำด้วยกันได้นะครับ ในของกิจกรรม True Money Wallet ทำไปตอบแบบสอบถามได้รับเงินนะฮะ ผมก็ได้รับมาแล้วนะ ก็คือตอนนี้ผมได้เงินมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะฮะ เอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะฮะ โอเค ในวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำแล้วกัน แล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ กดไลค์และกดติดตามเป็นเป็นกำลังใจให้ด้วย และเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอในการคลิปหน้าครับ